สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง หลังเลิกงานเนาะครับพี่น้องนี่ หลังเลิกงานจากรถแห่มาอาจารย์มา มากันไหนสั่งเอามีอยู่สองร้านนี่ละ มักปิ้งไก่ก็มีมักกินเขามีปิ้งไก่ตำบักหุ่ง เอาเอาเชิญครับเชิญเชิญ มาจอดกินเขาก่อนครับจอดกินเขาอยู่ดอนโมง เอาอาจารย์ สั่งเอาเลยมากันไหนสั่งเอามาแบบไหนมีปิ้งไก่ตำบักหุ่งมีก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ครับครับก๋วยเตี๋ยว
เออแบบไหนเอาเลย เอามายังคือจะจบกันได้เตียบเงินติเนี่ย ฮะมามื้อนี้ได้ได้จักบาท
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
นี่อะไร
ปาด
มาตายเขายัง
ปาด ได้เงินตั้งร้อยห้าสิบปาดสุดยอดเลยครับพี่น้อง สาลองเพียงเดียวร้อยห้าสิบ เอาไปยังไงก่อน <coughs> คือว่าตกใจตกใจอีหยังก่อน
โอ้ยสมพ่อเด็กน้อยมันตายเลยเว้ยเนาะ
ไปยัง
เดี๋ยวต้องเฝ้าเพราะเฝ้าก็ได้ดอกเอาแซ่บ
โอ้ยอัดกันไว้วะนี่แม่
อัดจังได๋ผู้นึงก็บ่ฮู้ว่ามันคนลงแล้วเนาะ เห็นแต่โทรศัพท์เอาโทรศัพท์พ่อแหลมโทรมาหยังวะ
ลงบ่ลง
โทรมากก็คือพอทันทีเลยพี่พี่เอากุญแจไปเปิดรถตู้ให้พ่อแหลม
เพื่อพ่อเท่านั้นแหละ
ที่ว่าไปเตยล่าเมื่อกี้นี่บ่ครับ
อ่า
เออก่อนที่เตยล่าแล้วนำหาพ่อแหลมบ่เห็น
อันนี้อันนี้แล่นคุบน้ำเพิ่นบ่ครับนี่แม่นบ่นี่
ได้หมดผู้แนวเนาะ
บ่
ฮะ
นี่ยังก็ได้หลายอย่างเลย
เขาเจ้าบ่ให้หน้าไปที่บ่
เขาให้หน้าไว้ที่นั่น
เอาเงินลอยผู้เด่น
ว่าเป็นเขาเจ้าบ้านอยู่อยู่ข้างล่างว่ามันบ่แล่น
เอา
เอาคือมีเงินลอย
แล่นแล่นคุบน้ำเพิ่น
ฮะ เอาคือมีเงินห่อข้าวหลอมปาด
เอา
โอ้
ในสองร้อยห้าสิบเป็น ว่ามัน
ฮะว่ามันกระดาษ
ว่ามันบ่ว่ามันอันนี้ว่ามันอันเขาห่อนี่
โอ้ได้สองร้อยห้าสิบตัวนี่ ปาดโธ่คือมันนะ
ขึ้นไปโอ้คันกูไปจูดไฟกูสิบ่ได้บ่ได้ตายเลยเนาะว่า
อืม เออนี่ล่ะ ฟังตั้งแต่ว่า
พันเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีนะเป็นรถเจ้าของ
นี่เหตุการณ์แบบที่ว่ามันเป็นอะไรอ๋อ
เป็นสุขเป็นสุขโลหกเป็นเป็น
เป็นเออเออเออเป็นพระล่งโตเป็นพระวะพระวง
บ่ลงโตไหม เออเพราะว่าพระว่องคันที่
เออเออ
คันที่อยู่หัน ก็ก็ย่านบ่ได้ไป
เออ เออจักสิได้ไปทางไหนทางไหน
จักสิได้ไปทางไหนบ้านนี่
เออ
คันที่ไปสู่ป่า ก็จะว่าจากไหนก็เลยเป็นกระเตอกระเติงมาก็เลยตัดสินใจมาหาได้
เอาอัน
ที่ประสัน
ให้ถามซื่อๆตอนรถลงรถตู้คนหลายๆเนี่ยลงบ่เห็นเขาลงติ
บ้านโล่งเห็นเห็นอยู่
เห็นอยู่คือว่าลงน้ำหมู่
ว่าจากไรว่าจากไรว่าสินั่งอยู่หัน
บัดนี้บ่ข่อยก็ล็อกแล้วเนาะเขาลงรถปุ๊บเขาล็อกปั๊บเลยดิรถ
ดังกับประเด็นมาติ
บัดนี้บ่มีบ่เปิดติปกติล็อกแล้วมันทางไหนเปิดได้บ่แม่นติ
ว่า
เราบอกเราบอกให้ฟัง อัน แน่นกำปั้นเลยเนี่ยกันว่า ตี
ว่าสิทุบไปติ
ว่าจะตีตีเปล่า
อ๋อ
โอ้ว่าสิทุบก็โอ้ย
ทุบแตกบ่
คิดพ่อกันพอดี
โชคดียังมีโทรศัพท์บ่
เออ
บัดนี้เสียงสนั่นปั้นพื้นยังบ่รู้จักว่าไผเป็นไผเด้นี่แหละสะพอเล็กน้อยเนาะ เนาะลืมเล็กน้อยไว้ในรถเนาะ
ฮะ หันใจป๋าแล้ว
นี่ตอนนี้ตัวพี่น้องได้ดมยา
มันมมันบ่นั่นแล้ว
ได้ดมยาเลยพี่น้องลืมลืมพ่อแหลมในรถตู้
เฮ้ยได้ดมยาพ่อบ่นี่
เออ
มันมันมันกังวลเนาะ
กังวลเรื่องหยัง
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อ
ญาติเนาะ
กูสิ
เราใช้วัด
กับตัว
เฮ็ดวิธีใด
ได้รู้บ่เนี่ยว่าเราเป็นหยัง
ฮะ
วัดได้รู้ว่าเราเป็นหยัง
บัวเขาได้รู้หรอก
ที่ใดเที่ยเขาสิ
พอลีน่ะไปล็อกรถลัดเราไว้ลืมไปว่าอยู่นั่น
ลืมไว้ในรถตู้
โอ้เมื่อใดครับวังเวียนนี่บ่
โทรหากับว่ารับเพราะว่า
ฮะ
วังเวียนบ่ไหนเนี่ย
วางที่ร้องเพลงมาติดเตยล่าเนี่ย
ไปขังเราไว้ในรถตู้
บ่ได้ขัง
บ่แม่นตั้งแต่ลงรถที่แรก
ลงรถน้ำมู
โอ้ลืมลืมเราอยู่ในรถ
บ่ได้ลืม
คันคันมามาเลยนี่
ก็คือเราบ่ลงน้ำมูก็บ่ฮู้จักเนาะ
บ่มีโทรศัพท์นี่ตายเอา
เออ
คันบ่มีโทรศัพท์ตายเลยเที่ยเที่ยเพิ่นสิโง่มารถ
ตายเลย
โอ้ยบ่ง้อแล้วอัดบ่บ่เลยเตยล่าจบมันสิมา
ก็สิว่า
ลงแล้ว
ก็สิว่าลงหมดแล้วเนาะ
เหยียบยังแตะซื้อเนาะครับเนาะ
ตายอ้าปากสะอ่อนเนี่ย
ให้เขาได้ได้ยินตั้งแต่ว่าอันลืมรถเด็กน้อยรถนักเรียนในรถตู้
เรื่องผู้เฒ่า
บาดนี้มาลืมผู้สูงอายุ โอ้ยขอโทษนะพ่อเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ห้อยเบอร์มีอยู่ตัวซั่นดอก
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัว
ก็เลยกดเบอร์จักสิได้รับไปรับกดไป
อ่า
เพิ่นเห็นเพิ่นแนมเพิ่นแนมมันเพราะว่าเพราะว่าอยู่
เอาพ่ออยู่ข้างในพ่อก็คือบ่เปิดออกมาโลด
เกิดจังได
เอาเปิดมันก็มีปลดล็อกตัวข้างในอยู่แหม
เออ
กดบ่ได้
มันมีปลดล็อกอยู่ทางใน
เอา มันมีข้างในมันมีปลดล็อกอยู่
มีปุ่มมีไหมปุ่มประตูไหม
ครับ
ปุ่มประตูปลดปั๊บเล็กน้อยนักเรียนเขาหูอยากอยู่
อ่านแล้วว่าแม่ทางน้อยทางเรียนแล้วบ่ฮู้จัก
หาหม้องใดก็บ่เห็น
เออ
ที่เป็นตอนตอนที่เอาก้มมาติดหน้า
กำกำปั้นแล้วปะนะ กำกำปั้นแล้วติดทุบกระจก
ก็ต้องไปแล้ว
กดล็อกดิ
บ่ดีเศร้าแต่โทรศัพท์โทรมาหาไป
เออ
พอโทรมาหาปุ๊บหูจักทันทีเลยเอ๊ะใจเลย
เอ๊ะใจว่าอยู่ข้างใน
พ่อแหลมอยู่ทางในแท้ๆเลยให้น้องบีน้องบีไปเอากุญแจไปเปิดเอาพ่อแหลมแม่นี่หนี
ซื้อขึ้นบ่
อ่ะ
ซื้อขึ้นบ่มาเบอร์
นี่หยัง
ที่เห็นที่ตอนก้มมาติดแล้วค้าจมูกละ
โทรศัพท์นั่น
เบอร์เอิ้นบ่แม่นเบอร์แม่เจ้าโทรเฟซไหม
อ๋อไล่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 
โทรเฟซหาผมไหม เอาเบอร์ยายนุ่ยน่ะเบอร์เครื่องของยายนุ่ยโทรมันบ่ นั่นล่ะผมเลยเอะใจว่าเอาปกติเจ้าก็บ่โทรหาข่อยบัดนี้คือสิโทรก็เลยเอะใจว่าต้องอยู่ในรถแท้ โอ้เหยียบตัวนี่
ตอนมุ้งมาไวมันว่าตอนมุ้งมัน
หุ้นแล้ว
ฮะ
หุ้นปีนหน้าปีนหลังแล้ว
วันแล้วปีนหน้าปีนหลังเลยสิปีนออกฟ้องได
อยากเห็นเลยเนาะตอน
ไปทั้ง
จะเห็นตอนปีนเนาะเราใช่เนาะ
ตอนพิมพ์
ปีนป้ายไหม
ไปทั้งหลังมันก็
เออ
แต่ว่าเมื่อนี้เป็นใจให้สองเที่ย
อ่ะพออ่ะ
เป็นแม่ไม่ซิ่งมาเลย
กินน้ำซะก่อน
เราว่าเราเป็นตกอกตกใจทั้งคืนอยู่เนี่ย
ขวัญเลยขวัญมาเนาะพอเนาะ
มาได้อขวัญได้ผู้เฒ่ามาอยู่กับเนื้อกับตัว
มันมันคนนั้นมันเป็นหัวใจ
ข้าอยู่ดอกพ่อออกมาเตยล่ากับหมานเงินหมานค่ำอยู่ได้ตีบได้หยังได้กันเงินโปรยทานน้ำมันอยู่
เป็นเงินปล่อยท่านความ
เงินโปรยทานก็ได้
ได้ร้อยเนื้อหัวหน้าก็ให้
หัวหน้าก็ให้อีกไป
ให้เบิด หัวหน้าก็ได้ร้อยร้อยห้าสิบ
โอ้
มันก็เอาใส่มือให้
เอาละแม่กันไปจุดบังไฟยักษ์ที่ได้สิเสียมื้อนี่ มาจังซี่ล่ะมีแต่ได้ครับได้
ได้ ได้
เพื่อน
ไปจุดบังไฟมันเสียงเลยติ
เสียงแล้ว
บังไฟมันขึ้นเสียเงินซ้ำ
บังไฟมันก็สิขึ้นก็เสียเงินเนาะ
เสีย เฮ็ดได้วันมื้ออื่นก็ ปลาซึ่งก็สิมา
อ่าก็มาตัว
ถึงว่าจะไปสู่ปลาให้เพิ่นไปสู่ปลาแต่เช้าตะเว้ย
เออ ก็ไปสู่ปลาหาปลาหาหยังเผาสู่เรากินตัว ปลายืดที่มา
ทั้งยังไปจูดไฟเห็นได้บ่
บ่บ่ไปภารกิจหลายงานหลายบ่ไป
บังไฟเฮ็ดเฮ็ดแล้วล่ะแม่
เฮ็ดแล้วก็สร้างมืองานนี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดงานนี่เจ้าสิมาวันอันงานบ่
ไปไปซื้อมาไว้ตัวเขาเฮ็ดแล้ว
เออเอามาไว้ก็จำนั่นจังไปจูด
แต่ว่าจะเฝ้าหยังยัดเนาะ
บ่เท่ายัดก็บอกเพิ่นว่าอย่าเพิ่มยัด
แล้วงานกันพอเนาะ
เออแล้วงานยังไปจูด
อืมแกก็แกก็เฮ็ดเต้าหู้ไว้
ก็เลยกลายเป็นมันนี่เพราะว่าพระวงศ์ อันเขาลงรถกับบ่ลงไหมว่าใช่
มาตายไหมสิมาตายไหม
ถ้าเบิ่งน้ำโป้
เป็นบ่พอ
สิมาตายวะ
เป็นบ่พอ
คันไปบังไฟก็แล้วคันไปสาปลาแล้วก็แล้ว
บอกได้ปืนซื้อ
ถ้าเบิ่งน้ำโป้ในโทรศัพท์
ที่เรียวบ่
ฮะ
เมื่อหนังโปได้โทรศัพท์อีก
เป็น ฮะ
<laughs> ข้าเบิ่งแต่โทรศัพท์นั่นล่ะ
บ่บ่มีบ่มีหนังโป๊บ่มีเขาเช่าทรงแล้ว
เนี่ย เขาเช่าส่งผู้ใดอันยังก่อน
ผู้ใดส่งพอ
นี่ยังก่อนตุ้มหลังสวนนี่ยังก่อน
ผู้ใดส่ง
เอ่อ
ไอ้แท็กซี่ไหม ชื่อว่าไงก่อน
มันอยู่ใน อยู่ในเคียงคน
คือพอเห็นเราไปหาบัดนี้ไปกรุงเทพมั้ย ไปยังนั่นเราคือบ่ไปเหรอ
ป่วยคนเองผม
เราอยากไม่ยินหนุ่ยด้านล่ะ เราไม่ยินหนุ่ยด้านล่ะ ส่งตาสาวญี่ปุ่นมาให้พ่อแหลมเบิ่งไหม
รุ่นนี้รุ่นนี้ก็เบิ่งหนังโปอยู่
บ่แม่น
ก็ยัง
เราเราติดตาม เอ็ม วี ประเภทดาราญี่ปุ่นจังซี่ประมาณนี้ เรามาคนผิวขาวอวบจังซี่นะ เรามักดาราญี่ปุ่น
ตะกี้แล้วส่งให้พอขาดแล้ว
เอานั่นเอาแล้วครับเช้ามาแล้วพี่น้อง
มานี่มี
เอาเอาโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
มีอันหนึ่ง
เอาเอาเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเริ่มเช้าโทรศัพท์มาแล้วบ่เอาเด้อ เออ เชียร์มาแล้วบ่เอาบ่เอาบ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งมันสิเซ็นเซอร์เดี๋ยวสิติด
ได้แล้วบ่
ว่าโทรไปหาเมียให้เมียโทร
เหลือง เออของไผบัดเนี่ยเส้นมีของไผของผมบ่
โทรหาบอด
นี่มาส่งนี่ครับ
อันไหนเนาะ เอออันมีของผมบ่ จากไหนเด้อมีน้ำใสเด้อของผม
ผมบ่ได้พ่อสิโทรหาแม่หน่วยบ่
เพราะใส่ส่ง
ครับ หลังจากเลิก
โทรหาเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นโทรหาบอดให้
หลังจากเลิกงานเนาะครับเลิกเลิกแห่เฮาก็มากินก๋วยเตี๋ยวกัน
เบอร์บอดบ่มีอยู่นี่
เบิ่ง
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะ
เอามันเอียง
อันนี้ไม่ของผู้ใดบ่นี่
ของพ่อสั่งมีขาวเด้
ผมบ่ได้เซ็นมาผมบ่ได้เซ็นมามา
โอ้นี่มีขาวนี่มาแล้วน้ำใสของผมนี่
ผมใหม่มันอันนี้ผมสั่งผสม
นี่มาแล้วครับพี่น้องโอ
อันนี้ผมสั่งผสม้เล็ก
ยสุดยอดแซ่บเลยครับน้องมามามา
เล็กกับมีไหม
แม่นบ่หั่น
ของผมของพ่อนี่มีอย่างเดียวมันบ่มีเขา
มีอย่างเดียวมีขาว
ของพ่อแหลมมีอย่างเดียวแบบเดียวกันนี่ละนี่แบบนี้ละนี่
พอลี่
นี่
เอาย้อนบอดละผ้าจอด
มันแซ่บ
แซ่บกินซื้อกับแซ่บ
ให้ให้เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องขี่รถ
สั่งลวกลูกกินอีกเลยสั่งลวกลูกกิน
วนรถขี่ร้านหาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้สามรอบนี่ รอบที่รอบที่สามยังได้กินครับพี่น้องเอาพ่อแหลมได้ไปของเจ้า
บ่
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ของผู้ใดน้องมามา
มาม่าผู้ใดสั่งมาม่า
ผู้ใดสั่งมามาครับ
มีใครสั่งมาม่าไหม เออมาเอามาเอา มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้อง เอามากินก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกั
น้ำใสของพ่อแม่เนื้อแม่
น
หิวหิวครับพี่น้องครับ
หนู
ลูกชิ้นลูกลูกชิ้นเนื้อ น้ำใส น้ำอยู่ใสคืออีหยังแบบใด
น้ำใสน้ำใส
น้ำใสใส เอาโอเค
นี่นี่น้ำใสนี่
โอ้ ย วัดนั่นง่ายดอกที่เอาตำบักหุ่งก็มีครับพี่น้อง เอา
นี่น้ำใสหนึ่งเหรอ
เอาเอาให้ว่าอะไรใช่เบิ่งพุ่นขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนชิมหนาพอกันไหมสวัสดีสวัสดีครับ
นี่น้ำใส
เขากล่องผมมาละพอวัน